สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาเก็บเห็ดมันปูจ้ะพี่น้องหลายหลาย พี่น้อง อืม เห็นนะ เมื่อวานเพิ่นแดดพี่น้องเมื่อวานนี่เพิ่นแดดนี่ เห็นบ่ หืม เก็บเก็บเก็บ อืมพี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่ ดอกกำลังน่ารักน่ารัก ดอกกำลังน่าฮักได้พี่น้อง ฮะ นก นกมันห้องหาผัวพ่อใหญ่แล้วว่ะ <laughs> ฮะ ให้เรามาเราจังเอิ่นดีเราเอิ่นหา เราว่ายุพี่ยุพี่ยุพี่เราว่าพี่น้อง ดอกน้อยๆเต็มอยู่พี่น้องเลย เบื้องหน้าและเบื้องหลังมา
อ้าผู้ใดมาวางข้าวโพดไว้ป๊อปคอร์นเลย
<laughs> จังว่าหมู่บ้านค่ะมันมือเนียนหมู่บ้านมันแดดหมู่บ้าน โอ้ย งามงามงาม
มันร้อนหลายเมื่อกี้
ฮะ
ลมพัดมาเย็นสวยๆเอากินด้วย
บอ หมักบลูเบอร์รี่
เก็บเห็ดด้วย แล้วก็กินด้วย
อืมเก็บเห็ดน้ำ
เก็บเห็ดน้ำกินบักบูแบพร้อม
แซ่บแซ่บ
ป้าเจ้าคือสิอิ่มหลายอย่างแล้วมื้อนี้
มื้อนี้เอาบัดสุยางเลยมื้อนี้
ป้าเจ้าคือสิอิ่มหลายอย่างแท้ป้าด มือหนึ่งเก็บเห็ดอีกมือหนึ่งก็ฟ้าวซาวบักบลูเบอร์รี่ใส่ปาก
<laughs> มือหนึ่งก็ถือกล้องมาดิ ได้เครื่องกระตาแล้วเด้อ อืมฝนสิตกแล้ว อีกชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งจังเอิ้นพ่อใหญ่แล้วมาหับเอาเฮาปาดพี่น้องพี่นะมาจกเอาน้ำกันพี่น้องโอ้ยแตก จกเอาน้ำกันสี่ดอกขางามงามพี่น้อง ขายาวงามงามมองนี่สี่ดอกปาดพี่น้องนี่จ้ะจุ่มนี้เลยงามงามเป็นนะปาดพี่น้องเป็นนะงามคักงามเนี่ยพี่น้องงามคักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่พี่น้องจ้ะพี่น้องแม่นหยังนี่จ้าอยู่ใต้หญ้าพี่น่ะหลบสายตาไม่มีใครเห็นเลยเนี่ยอืมหันไปทางใดก็มีตั้งแต่รุ่นนี้แหม่รุ่นกำลังตุปุติปินี่แหม่พี่น้องรุ่นนี่สิเก็บเอากะรอบรุ่นพี่น้องฮะมาเบิ่งมันดอกหน่อยพอนอนบ่หลับตัวนี้เตี๋ยพี่น้องไงเห็นนะเอ้ยเห็ดแม่พี่น้องพี่น้องเห็นท่านบ่ขาตั้งกล่องพี่น้องเลยพี่น้องขาอวบๆมันนะมีแต่เห็ดมันปูพี่น้องไอ้ปลาเนี่ยหลายคักหลายแน่จ้ะอืมอืมนี่พี่น้องจุ่มหนึ่ง ปาดพี่น้องเลย พี่นะ ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง พี่นะ อืม พี่นะ ปาดพี่น้องไอ้ดอกใหญ่คัก อืม พี่นะพี่น้อง ดอกใหญ่คักพี่น้องเอ้ย สะออนคักจ้ะ มาพี่น้อง พี่พี่น้องขายาวๆจ้ะ พี่นะ พี่นะ ขายาวคักพี่นะ งามงามพี่น้อง พี่นะ พี่นะพี่น้องเอ้ย เอ้าแม่ยุ่งกระตอมพี่นะจ้ะหิวข้าวสันมา เดี๋ยวว่าฉันบ่ได้เอาแนวกินมาเด้ล่ะสันดอก กะว่าสิไปกินข้าวบ้านเนาะ อืม อืม แม่งเริ่มมาแล้วเด้นี่ นะพี่น้อง เอาดอกเดียว อันนี้เอาไว้ถลอบรุ่นพี่น้องอื้อยุ่ง อืมหลายดอกค่ะพี่น้องมองนี่ อย่าตกเด้อฝนเด้ออย่าตกเด้อ เบิ่งนะพี่น้องเก็บข้าวเดียวจ้ะ พี่น้อง งามคักนึงพี่น้องพี่นะ งามคักพี่น้อง ดอกหน่อยอยู่พี่น้อง นี่อันนี้ก็บ่เชิงหน่อยปานใด เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะจ้ะ ป๊าดเป็นพี่น้องเอ้ย เบิ่งจุนี่พี่น้องเบิ่งจุนี่พี่นะ พี่นะป๊าดจิโต เก็บเลยจ้ะพี่น้อง อืม มีจักดอกนี่จุ่มนี่ อืม ตาก็อยู่ไก่เด็ด ฝนก็เริ่มรินแล้วพี่น้อง มื้ออากาศดีก็บ่มีโอกาสได้มาเนาะ ได้มามื้อฝนตกพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ พอได้พอได้ ฝนก็ตกพี่น้อง พี่น้องฝนก็ตกลิ้นแล้วจ้ะ <laughs> ยอดขดจี แมงกุดจี แมงกุดจี ติดหากใหม่ อือ <laughs> ย่างเร็วๆกว่านั้น <laughs> ฝนก็ตก คนก็บ่อยากออกป่า อืม ปาดพี่น้องพี่นะ งามคัก เอาเก็บแม่ มาย่างเล่นที่นี่
อาตามสบาย ปวด
เก็บมันสิบ่เบิดง่ายนี่ มันสิบ่ได้ไปหม่องอื่นอย่ามาเล่นปานนี้
มันจะมาเล่นปันเต็มตาเหรอเนี่ย
<laughs> เต็มตาก็เอาอีกถุงปุ๋ยก็มี
เต็มตา เต็มตาเหรอเดี๋ยว
อืม มันสิบ่ได้ไปหม่องไม่เล่นอุ้ย เป็นนางเอกมิวสิกอยู่ละเงิดไหลาย
บ่ได้เฝ้าฟังน้ำเขาหรอกกับพี่บอกเลย
สิได้ไปป่าใหม่เนาะหาเว้าสิได้ไปเบิ่งจุดใหม่ ฝนตกพี่น้องพี่นะ ฝนตก ฝนตก อืม ฝนตก ฝนตก เห็ดกะหลายหลายพี่น้อง พี่นะ อืม เห็ดก็ออกหลาย เรื่องแสงแล้วพี่น้องมันสะท้อนแสง เห็นนะ อืม เห็นนะ โอ้ย หลายหลายพี่น้อง เห็นบ่ กล้องตั้งไกลบ่ อยากให้เห็นดอกเห็ดน้ำ นี่จ้ะ โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิต่อให้ อืม อืม อืม
ตาคือได้กินที่ไหนคือไปตัดตั้งไว้
ค่าค่าตั้งกล้องเจ้าเด
มาบ่มา
เอามาหนูเห็นเจ้าถืออยู่
หืม พี่บ่พี่บ่ได้เอาใส่อย่าเทื่อเด้นี่
หนูเห็นอยู่นะเมื่อเช้านี่
พี่เอามาบ่วะ เป็นขาโคมติ
แม่นบ่
พี่เอาโฮมก็มาเอาหมูมาอยู่โฮมกับนี่
ขาห่มติเจ้านี่
<laughs> เอาโฮมมา ผู้ใดบอกพี่เอาโฮมมา จากแล้วเร่งพี่พี่ก็เฝ้าเก็บให้อู้หมูมันดุดคุณนะหนึ่งสองสาม โอ้ยตัดไปแล้วลืมเปิดกล้อง
อือหือ
ตัดกล้องแบบนี้
ผู้ใดสิเอากระตาใส่เห็ดบาดนี่ พี่น้องพุ่นนะจุ่มเดียวจ้ะ จุ่มเดียวงามๆ โอ้ยยุงกัดยุงกัดหางตา งามงามพี่น้อง งามคัก มันขี้ดินดำมันเข้าในกีบเบิด
ใส่เต็มตะกร้าใส่บ่ไหว
อืมพี่น้องพี่นะ งามงามเลยพี่น้องงามงามเลยจ้ะ อืม อืมพี่น้องมึงเฮ็ดดอกนี่ พี่นะ ปาดพี่น้อง ดอกงามคักจ้ะ
ที่กันรักษา
อืม
มันดอกใหญ่อยู่นี่
ดอกใหญ่ดอกใหญ่ก็ยังว่าสัมพนาอยู่คนละมุม นี่นะ ดอกงามงาม
เห็ดเห็ดกำลังออกกำลังดอกงามๆกำลังพอกิน
อืม เฮาได้หน่อยก็พอเนาะมื้อนี้
คนละอันกระต้านก็พอแล้วละกินบ่เบิดดอก
แม่นเอาน้อยๆ เว้าปลอบใจเจ้าของได้เอาน้อยๆ หยับมาใกล้ๆได้แม่นล่ะเนาะสิได้เห็นดอกเห็ดตอนดึงล่ะเนาะ
เห็นอยู่ซูม
เห็นบ่
เห็น
อืม
นั่นเด้ ซูมเต็มจอคนกับผู้บักใหญ่นึง
แม่นบ่ ดอกหน่อยติดมานำตัวนี้ พอแล้ว